Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันพุธด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาทำนายดวงชะตาความรัก คนที่เกิดในวันพุธประจำช่วงเดือนตุลาคมกันนะคะว่าพลังงานความรักของชาววันพุธเป็นอย่างไรบ้างนะ The Lover ตำแหน่งตัวตนเลยนะคะ มี The Chariot มา The Empress คนเกิดวันพุธ ความรักช่วงนี้ของคุณกำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ The Lover ตำแหน่งตัวตนนะคะ พลังงานแห่งความรักบ่งบอกอยู่แล้วเนาะว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราจะได้รับความรักความเมตตาจากผู้คนรอบข้างมากขึ้นนะคะ หรือว่าเบื้องบนกำลังจะส่งคู่แท้ คู่ชีวิตเข้ามาให้กับคุณแล้วนะคะ เราอาจจะเจอคนที่จะมาเป็นคู่แท้ คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิต คนที่จะจริงใจต่อเราเกิดขึ้นนะ ใครที่ตามหาความรักมานาน ผิดหวังกับความรักมาเยอะ ผจญภัยกับความรักมาตลอดเวลาจนบางทีก็เหนื่อยกับการตามหาความรักเนี่ยนะคะ ตุลาคมนี้ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ถึงแล้วนะ ที่คุณกำลังจะได้เจอกับคนดีๆนะคะ เจอกับคนที่จริงใจนะคะ เจอกับคนที่มีความพร้อมที่จะเข้ามาเป็นชีวิตคู่ของคุณนะ อืม เรามาดูกันต่อไปนะคะว่าชาววันพุธจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Temperance บ่งบอกถึงนะ การที่เรามีโอกาสที่จะได้ทดลองคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันกำลังจะเป็นจุดเปลี่ยนที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะไม่ได้หวือหวามากนักนะ แต่ความสุขในความรักกำลังจะกลับมาในชีวิตของชาววันพุธอีกครั้งหนึ่ง The Wheel of Fortune นะคะ กงล้อได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปข้างหน้าแล้ว สิ่งดีๆกำลังอยู่ล้อมรอบตัวคุณไปหมดเลยนะ อืม สิบไม้เท้านะคะ ความหนักหน่วงใจต่างๆ ใครที่เคยมีอดีตในความรักนะคะ ในความสัมพันธ์ที่มันย่ำแย่ คนอาจจะเป็นคนที่คอยผิดหวัง เป็นคนที่เคยผิดหวัง เป็นคนที่คอยประคับประคองความสัมพันธ์มาโดยตลอด จนบางทีมันอาจจะมีความเหนื่อย หนักหน่วงใจ ไม่ได้มีทิศทางที่ดีขึ้น พยายามประคับประคองให้ความสัมพันธ์มันมีความมั่นคงนะคะ หรืออาจจะเจอกับสถานการณ์ที่เราเจอกับปัญหาที่เราต้องควบคุมคนรัก ควบคุมความสัมพันธ์ พยายามประคับประคอง พยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อใครสักคนหนึ่งมาเนี่ย จนเรารู้สึกว่าตัวตนที่แท้จริงของเราหายไป หลังจากนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะคะ ชาววันพุธที่คุณกำลังจะมีความสุข มีความสบายใจ ความสุขความสบายใจกำลังจะกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็อาจจะยังมีความรู้สึกที่ไม่แน่นอนนะคะ ความรู้สึกที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางท่านเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังด้วยที่เราอาจจะต้องวนเวียนกลับไปรู้สึกกับรักเก่าๆ ความรักครั้งเก่าที่ผ่านมานะคะ รักครั้งเดิมของคุณที่มันทำให้คุณยังว้าวุ่นใจ มีมุมที่อ่อนแอ ที่เราอาจจะยังมีแรงยึดเหนี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆอยู่นะคะ ก็ต้องระวังแล้วก็พยายามใช้ความเข้มแข็งที่จะลืมเรื่องราวในอดีตนะ แต่จริงๆแล้วเห็นแล้วแหละว่าชาววันพุธมันเป็นช่วงเวลาแห่งการ move on แล้วนะคะ หลายๆคนนะ ใครที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีความไม่ชัดเจน หรือคุณอยู่ในช่วงเวลาแห่งการไว้ทุกข์ อยู่ในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าในความรักเนี่ย หลังจากนี้ไปนะคะ เราก็จะถึงจุดที่มันเป็นจุดเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตคู่ชีวิตรักจะกลับมาอีกครั้งนะ ทำให้คุณกลับมามีความสุข ทำให้คุณกลับมามีความมั่นคงมากขึ้น กลับมาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ตัวตนของคุณในสิ่งที่คุณเป็นมันกำลังมีแนวโน้มที่จะกลับมาหลายท่านเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรา จะได้สะสาง จะได้จัดระเบียบ จะได้จัดการปัญหาความรักที่มี มีโอกาสที่จะคลี่คลายเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆท่านก็อาจจะเริ่มไปโฟกัสในสิ่งที่เป็นอย่างอื่น หน้าที่การงานเนาะ ความก้าวหน้านะคะ แล้วก็เริ่มมองหาคู่ชีวิตที่เรารู้สึกว่า เราพร้อมที่จะ เสียสละพื้นที่ส่วนตัวให้แก่กันและกัน ไม่อยากพยายามทำอะไรเพื่อใครและ อย่างน้อยขอให้ได้เหมือนกับว่าอยู่ในจุดที่เรารู้สึกมีความสุขเราก็โอเค เนาะ อืม นะคะ ยิ่งใครที่มีคู่นะ มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าคนรักช่วงนี้จะเอาใจใส่คุณมากขึ้นนะคะ แต่ต้องระวังนะ บางทีมันมีความน้อยอกน้อยใจของคุณ ความคิดมาก ความวิตกกังวลเกิดขึ้นในหลายๆครั้งนะคะ โดยเฉพาะบางทีเหมือนเราอาจจะผ่านอะไรที่มันเป็นฝันร้ายทางความรักมาเนาะ ความรู้สึกแย่ๆมา บางทีเราก็ยังเหมือนไม่สามารถที่จะปล่อยวาง ไม่สามารถที่จะปลงได้ขนาดนั้น เราก็ยังมีความระวังตัว เราก็ยังมีความกลัว บางทีมันก็ยังกลับมาทำให้คุณต้องมาคิดต้องมาฝัน บางท่านยังเสียน้ำตากับเรื่องราวเก่าๆอยู่นะคะ ยังเก็บเอามาฝันถึงคนเก่าๆ หรือว่านะ ใครที่เคยเนี่ยรักกันดีอยู่แล้ว แต่อาจจะเคยผิดพลาดกัน ทำอะไรบางอย่างให้มันเหมือนกับไม่พอใจกันทำผิดสัญญาต่อกันเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าบางทีเราก็ยังเหมือนวางใจไม่ได้เรายังไม่ได้ไว้ใจแฟนขนาดนั้นนะคะก็ยังแอบมีความแบบความคิดเล็กคิดน้อยอยู่แต่พยายามนะชาววันพุธนะคะให้เห็นว่าคุณกำลังพยายามที่จะเข้มแข็งเพื่อให้สถานการณ์มันดีเราอาจจะไม่อยากงี่เง่าเราอยากจะพยายามทำให้ทุกอย่างมันโอเคมากขึ้นลงตัวมากขึ้นนะคะก็เป็นไปได้นะอืมแต่เดือนตุลาคมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักจะนำทางชีวิตคุณหากคุณมีความสุขเรื่องชีวิตคู่อย่างอื่นมันก็จะดีตามนะคะแต่ถ้าหากคุณมีความรู้สึกบั่นทอนเรื่องชีวิตคู่เนี่ยบางทีมันก็อาจจะบั่นทอนไปในเรื่องอื่นด้วยบางทีนะคะเรื่องความรักมีอิทธิพลต่อการทำงานมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจนะคะต่อการใช้ชีวิตมากๆเหมือนกันเวลาที่เราเหนื่อยบางทีเราก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ระหว่างการที่เราจะต้องมาเต็มที่กับงานบางทีมันก็จะมีคิดเนาะทำงานไปเรียนไปหรือว่าขับรถขับลาไปแล้วก็จะนึกคิดไปตลอดเกี่ยวกับความรักไม่ค่อยได้โฟกัสอยู่กับสิ่งที่ทำเท่าไหร่ก็ยังจะมีความอ่อนแอในจุดจุดนี้อยู่แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะอย่างที่บอกไปเนาะใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยแฟนคนรักนะคะของคุณหลายท่านเนี่ย คุยกับคนทางไกลเนาะคุยกับรักต่างชาติคุยกับคนที่อยู่ไกลกัน นะคะคนที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราหรืออาจจะคุยกับคนที่ทำงานราชการทำงานที่เป็นกะเป็นเวลาเวลาเราสองคนไม่ค่อยตรงกันบางทีเนี่ยที่ผ่านมาเราอาจจะพยายามควบคุมเขามาโดยตลอดบางทีมันมีความงี่เง่าเกิดขึ้นความจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะทำให้อาจจะมีความเข้าใจผิดนะคนรักก็มองว่าคุณค่อนข้างที่จะควบคุมเขาเกินไป นะคะแต่ในช่วงนี้เนี่ยเหมือนเขาก็จะพยายามปรับความเข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นนะคะตุลาคมนี้เรามีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมีโอกาสที่เราจะได้เหมือนเจอกันมากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านๆมานะคะใครที่รอคอยความสัมพันธ์ที่มันมีความคืบหน้ามั่นคงใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานการมีลูกมีบุตรมีบริวารหรือว่าการได้ไปเปิดตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่การมองหาฤกษ์งามยามดีฤกษ์มงคลที่จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันมีความมั่นคงนะคะหรือว่า มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะมีเวลาให้กันและกันมากขึ้น เริ่มพูดคุยกันเริ่มกลับมามีความตื่นเต้น ความหวาน ความโรแมนติก ความใส่ใจ เอาใจใส่ เสมอต้นเสมอปลาย ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างจังหวัดด้วยกัน ได้เดินทางไปต่างประเทศ ได้เดินทางมาเจอกัน เหมือนในตลอดระยะเวลา สามสิบเอ็ด วันนี้เนี่ย เราจะเจอกันบ่อย จะได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน เหมือนตัวติดกันตลอดเลย ถ้ามันไม่ได้สะดวก ก็จะมีเกณฑ์แบบได้ทักหาคุยนะคะ รายงานตลอดว่า เออ แต่ละ แต่ละสถานการณ์เนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่ ก็จะเห็นได้ชัดถึงความใส่ใจที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่พอใส่ใจมากก็อย่างที่บอกไปเนาะ ก็จะกังวลว่า เอ๊ะ พอใส่ใจมากขนาดนี้เนี่ย เขามีพิรุธอะไรกับเราหรือเปล่า หรือว่าเขากำลังเสแสร้งแกล้งทำเป็นดีไหม ใจลึกๆเราก็จะมีความไม่มั่นใจไม่ไว้ใจ ก็อาจจะมีไปแอบส่องแอบดูนะคะ เพราะความไม่ไว้ใจมันก็ยังมีอยู่ลึกๆนะคะ ก็ต้องเข้มแข็งนะ พยายามที่จะลืมเรื่องราวในอดีต แล้วก็ให้โอกาสให้อภัยกันนะคะ เพราะความรักของคุณเนี่ยมันยังดีเนาะ ยิ่งคนที่โสดอยู่บอกเลยว่าเป็นช่วงที่คุณก็มีเสน่ห์มากขึ้น อาจจะมีพลังงานของชาวราศีเมถุนนะคะ พลังงานของชาวราศีกรกฎ พลังงานของชาวราศีธนูนะ หรือว่าพลังงานของรักทางไกล การเจอกันทางโลกออนไลน์ พลังงานของชาวต่างชาตินะคะ หรือพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่า ก็อาจจะมีการวนเวียนเข้ามาจีบ เข้ามาพูดคุยกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ เผลอๆเนี่ยต้องระวังนะ ช่วงนี้เนื้อหอมนะคะ ระวังการที่เราอาจจะมีคนเข้ามาคุยเยอะ มีคนเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยมากกว่าหนึ่งคน แต่ตัวคุณเองก็ยังรู้สึกว่ายังอยากจะทดลองคุยไปก่อน ยังไม่ได้มั่นใจใคร บางทียังกลัวว่าจะเป็นเหมือนรักครั้งเก่าไหม บางทียังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใคร เพราะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอนะคะ เราก็ยังมีความแอบกลัวว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาจะมาหลอกคุณหรือเปล่า เขาจะมาแค่อยากพูดคุยเหมือนให้เราไปเยียวยารักษาหัวใจไหม สุดท้ายเขาจะเทเราหรือเปล่า คือเราจะระวังตัวมากๆ เราจะคิดเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องของนะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิต อันนี้ก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยไม่ได้มีความกล้าที่จะเปิดใจให้กับใคร บางทีมันยังมีการปิดกั้นตัวเองอยู่ ยังไม่ได้พร้อมที่จะเลือกนะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยสนใจที่จะโฟกัสใคร เพราะคงจะยัง ยังอยากที่จะดูๆไปก่อนอารมณ์ประมาณนั้นนะ ชาววันพุธทุกท่านตอนนี้ก็ถือว่าต้องระวังในการสับรางดีๆด้วยนิดนึงละกันเนาะ ยิ่งใครนะคะที่ความรักไม่ชัดเจนเนี่ยบางทีไอ้ช่วงเวลาที่เราไม่ชัดเจนนะคะ บางคนตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้า รักซ้ำซ้อน รักที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางความสัมพันธ์ หรือคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยเขายังมีรอยต่อของความสัมพันธ์ที่ยังสับสนยังไม่ชัดเจน ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกได้ นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยตัวของชาววันพุธเอง คุณจะมีความหนักหน่วงใจมากขึ้นนะคะ คุณจะเริ่มคิดวางแผนนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมแล้วว่า ถ้าหากความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้จริงๆ เราก็พร้อมที่จะจบความสัมพันธ์ เราก็พร้อมเลือกที่จะยุติ แล้วก็จะเป็นเพื่อน เราเป็นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะคุณเองก็ยังไม่ได้อยากที่จะชัดเจนด้วย พอเรามาประเมินหลายๆอย่างแล้ว คุณมีความรู้สึกว่ามันยิ่งรู้สึกว่าเรารักเขาเท่าไหร่ มันยิ่งมีความเหนื่อยมากเท่านั้น บางทีหลายๆท่านกลับมาทบทวนตัวเอง กลับมาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังรักเขาหรือเขาเป็นแค่คนที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยนะคะ คนที่เรารู้สึกว่าเราคุยด้วยแล้วเราสบายใจกันแน่ พอมาทบทวนมาตกผลึกไตร่ตรอง ถามว่าถ้าจะให้คุณเนี่ย ต้องไปชัดเจนผูกมัด มาเป็นคนรักจริงๆจังๆเลย ตอนนี้คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณไม่พร้อม คุณไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ นะคะ มันก็จะเป็นช่วงที่มีความรู้สึกหนักใจกับการตัดสินใจเลือกนิดนึงนะ มันจะมีความลังเล มันจะมีความโลเล มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะตัดสินใจยากลำบากนะคะ แล้วก็คิดแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลา ใครที่รักที่ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ย บอกเลยว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ชาววันพุธ ถ้า เรารู้สึกว่าเราประคับประคองไปก่อน เราพูดคุยไปก่อนได้เนี่ย มันก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีมากกว่า เพราะในสิ่งที่ไฮเห็นนะคะ พลังงานของชาววันพุธเนี่ย คุณยังรู้สึกเหมือนยังไม่ได้พร้อมที่จะยอมรับในตัวตนของเขาขนาดนั้นเนาะ และเราก็ยังคิดว่าเรายังไม่ได้รู้สึกรักเขามากพอก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันดีๆนิดนึงเนาะ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้มันอาจจะยังมีความซับซ้อนหลายอย่าง แต่ให้เห็นแล้วแหละว่าตัวชาววันพุธเนี่ยคุณกำลังรักตัวเองมากขึ้น นะคะ ในช่วงนี้คุณกำลังเลือกที่จะกลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าเราสบายใจมากที่สุด เรารู้สึกว่าเหมือนกับเราให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น เนาะ อะไรที่มันเป็นจุดที่ทำให้คุณต้อง หนักใจนะคะ หรือว่า ความรู้สึกที่มันบางคนเนาะ รักใครสักคนแล้วเราต้องมาพะวงว่าเราจะเข้าใกล้เขาได้มากแค่ไหน ใกล้เกินไปเขาจะรำคาญไหม พอความรู้สึกตรงนี้มันก่อตัวขึ้นขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันทำให้นะคะ มันเป็นจุดอ่อนที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากที่จะรักใคร มากกว่าการรักตัวเอง รักตัวเองในที่นี้หมายความว่าทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจประมาณนั้นเนาะ ก็คือแบบไม่ได้มารักอะไรตัวเองอะไรขนาดนั้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะในการรับชม ในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่หรือชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่าง ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ